ก่อนนอนท่องคาถานี้ คาถาบูชาพญายม พญายมประทานพรอะไรได้บ้าง สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน พบกันทางช่องไร้สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ กัลยาณมิตรที่เคารพ เมื่อกล่าวถึงคำว่าพญายม หลายๆ ท่านอาจจะเกิดความหวาดกลัว หรือไม่ชอบใจในคำคำนี้ที่ดูน่ากลัวจากเรื่องราวในอดีตที่ทำเป็นหนังหรือละคร จะเห็นว่าพญายมนั้นเป็นผู้ดุร้าย คอยลงโทษจิตวิญญาณไปสู่สำนักของตน แต่จริงๆ แล้วองค์พญายมนั้นเป็นผู้ที่ใจดี คอยชี้ช่องทางบุญทางกุศลให้กับจิตวิญญาณแต่ละดวงที่ผ่านไปยังสำนักของท่าน ท่านจะพูดให้รำลึกถึงความดีที่ได้กระทำไว้ครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านคอยช่วยเหลือจิตวิญญาณเหล่านั้นให้รำลึกถึงความดี เพื่อที่จะได้ไปสวรรค์ หากวิญญาณดวงใดที่ไปสู่สำนักของท่านไม่อาจรำลึกถึงความดีได้ ท่านจะถามวิญญาณดวงนั้นว่า เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เคยเห็นเทวทูตทั้งสี่หรือเปล่า เทวทูตที่หนึ่งนั่นก็คือเด็กทารก เห็นเด็กแล้วคิดยังไง บางคนก็ไม่คิด แต่สิ่งที่ท่านถาม ก็เพราะว่าท่านอาจจะบอกว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ ทารกอาจจะเจอเรื่องร้ายๆ ในชีวิตอีกมาก ยังต้องหาอยู่หากิน มีความลำบากในการดำเนินชีวิตไม่น้อย เทวทูตที่สองคือคนแก่ เหตุที่ท่านถามว่าเมื่อเราเห็นคนแก่แล้ว เราคิดอย่างไร วันหนึ่งเราอาจจะต้องแก่ ทำอะไรไม่ได้ งกงกเงินเงิน ผมหงอก ฟันหัก ถ้าเราแก่แบบนี้แล้ว เราจะคิดยังไง รู้สึกยังไง เคยมี หรือเคยเกิดธรรมสังเวชขึ้นในใจบ้างหรือเปล่า เทวทูตที่สามคือคนตาย เหตุที่ท่านถามว่าเห็นคนตายแล้วคิดอย่างไร ก็เพราะว่าวันหนึ่งเราจะต้องตาย เหมือนคนที่เขาตายไป ไม่มีใครสามารถอยู่เป็นอมตะไม่ตาย หากเกิดธรรมสังเวชขึ้น ท่านก็จะชี้ทางให้ไปสวรรค์ก่อน ในเทวทูตที่หนึ่งและเทวทูตที่สองก็เช่นเดียวกัน หากเกิดธรรมสังเวชขึ้น ท่านพญายมก็จะชี้ทางให้เราไปสวรรค์ ไปสู่ความสุขนั้นก่อน เทวทูตที่สี่นักบวชสมณะชีพราหมณ์ ท่านพญายมก็ถามอีกว่าเคยเห็นนักบวชบ้างไหม คิดอย่างไร หมายความว่าเคยคิดทำบุญกุศลหรือเปล่า หรือทำคุณงามความดี ปฏิบัติธรรม เพื่อขัดเกลากิเลสของตัวเองให้สงบบริสุทธิ์จากกิเลสหรือเปล่า หากดวงวิญญาณใด ไม่สามารถรำลึกได้แม้ในเทวทูตทั้งหลายเลย ก็จะต้องไปสู่นรกตามสมควรแก่กรรมนั้น คาถาบูชาพญายมให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุคะโต จุติ จิตตะเมตัง นิพพานัง สุคะโต จุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุคะโต จุติ จิตตะเมตัง นิพพานัง สุคะโต จุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุคะโต จุติ จิตตะเมตัง นิพพานัง สุคะโต จุติ จำนวนรอบของการสวด สวดสองรอบหมายถึงสวดเพื่อขับไล่คุณไสย ภูตผีวิญญาณ สวดห้าจบหมายถึงสวดเพื่อทำบุญให้คนตาย สวดเจ็ดจบหมายถึงขอเรื่องสุขภาพ ความแข็งแรง รอดพ้นจากภาวะป่วยหนัก แคล้วคลาดปลอดภัย สวดแปดจบหมายถึงขอเรื่องโชคลาภ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง สวดเก้าจบหมายถึงขอเรื่องความก้าวหน้า ความสำเร็จ สวด 11 จบหมายถึงขอให้ช่วยแก้สายดำหรือคุณไสย สวด 39 จบหมายถึงการบนหรือขอความช่วยเหลือเร่งด่วน กัลยาณมิตรที่เคารพ ความจริงแล้วท่านพญายมนั้นเป็นผู้ใจดี คอยเตือนจิตใจของผู้ที่วายชนม์ที่ไปสู่สำนักพญายม ให้คิดถึงคุณงามความดี บุญกุศลที่ตัวเองได้ทำไว้ หรือคอยชี้ช่องทางบอกบุญ เพื่อที่จะให้วิญญาณเหล่านั้นไปสู่สุคติภพที่ดี หากเขาไม่สามารถรำลึกถึงความดีได้แม้แต่น้อยเลย สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไปตามยถากรรมตัวเองที่ได้ทำไว้ คือต้องตกนรกหมกไหม้ สมควรแก่กรรมที่ทำไว้ โดยมากผู้ที่ไปสู่สำนักพญายมราชนั้น ล้วนแต่มีกรรมครึ่งครึ่งกลางกลาง คือกรรมดีหรือกรรมชั่วไม่ปรากฏเด่นชัด เลยต้องไปสู่สำนักของท่านพญายมเพื่อที่จะให้ตัดสิน ส่วนบุคคลใดมีบาปมาก มีกรรมชั่วที่ทำไว้มากมาย เป็นครุกรรมแล้ว เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์ ย่อมไปสู่นรกโดยตรง ไม่ต้องผ่านสำนักของพญายม ส่วนคนที่มีใจเอื้อเฟื้อ เลี้ยงดูบิดามารดา ทำความดีไว้ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผลของความดีก็จะนำไปสู่สวรรค์ สู่ภพภูมิที่ดีอย่างแน่นอน กัลยาณมิตรที่เคารพ การสวดบูชาคาถาพญายมราชนั้น นอกจากจะทำให้ผู้สวดประสบความโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆแล้ว ยังช่วยป้องกันจิตวิญญาณมนุษย์ที่คิดร้าย ช่วยเสริมดวง และเติมบุญกุศลให้แก่ตัวเองด้วย ดังนั้น จึงควรสวดหรือภาวนาไว้เป็นนิจ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ